หน้าจอไซส์บิ๊กเบิ้มเป็นแบบ IPS สามสิบสี่ นิ้วใหญ่เต็มตาค่าสีเต็มใจ ค่าสีเต็มใจ <laughs> คิดได้ไงนะคำนี้นะครับ ต้องบอกว่าจอตัวนี้ใหญ่มากแล้ว ขอบเขตสีดีมากจริงๆ ราคาถือว่าน่าสนใจด้วย อยู่ในช่วง หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท จะเจ๋งแค่ไหนตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ เป็นไงฮะ ใหญ่เต็มตาสีแจ่มเต็มใจเลยทีเดียวนะฮะ กับจอตัวนี้ครับ GIGABYTE ครับ เอ็ม สามสี่ ดับเบิลยู คิว เป็นจอตัวล่าสุดที่ต้องบอกว่า อุ้ย น่าสนใจเลยอะตรงที่จอมันอะใหญ่เต็มตามากๆนะครับ เป็นจอขนาด สามสิบสี่ นิ้วครับ วัดตามแนวทะแยงนะครับ แล้วที่สำคัญอัตราส่วนครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า คุณเห็นวิดีโอ Valorant ตรงนี้ไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่วิดีโอที่ถูกตัดส่วนบนส่วนล่างออกนะครับ เป็นวิดีโอ cinematic นะฮะของทาง Valorant เปิดได้แบบเต็มจอเลยนะครับ ความละเอียดของจอตัวนี้ครับ ต้องบอกว่ามาพร้อมความละเอียดที่ดีด้วยนะครับ เป็นความละเอียดในรูปแบบ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลครับ จอตัวนี้เป็นจอที่ลื่นไหลมาก เพราะว่ามี refresh rate นะครับ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยกันรองรับ FreeSync Premium อีกด้วย แล้วขอบเขตสีนะครับ ตามมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม จะอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว และตามมาตรฐาน เอส อาร์ จี บี จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐาน เอส อาร์ จี บี ดังนั้นเรื่องภาพต้องบอกว่า โอ้โห ราคาดีภาพสวยแบบนี้ด้วย ที่สำคัญมีลำโพงในตัวครับลำโพงในรูปแบบ สาม วัตต์นะครับจำนวน สอง ตัวนะ ปกติลำโพงหน้าจอทั่วไปจะให้มาประมาณสัก สอง วัตต์แบบนี้ครับสองตัวแต่ตัวนี้มาให้แบบ สาม วัตต์เลย ดังนั้นในเรื่องของเสียงลำโพงนะครับ ก็เปล่งออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ตัวจอนะฮะต้องทราบไว้ก่อนว่าตัวจอจะเป็นจอ สามสิบสี่ นิ้วในรูปแบบ flat ก็คือแบบเรียบนะครับ ถ้าสังเกตดูกัน มันจะเรียบไปเลยนะครับ มันจะไม่ได้มีความโค้งนะครับ สาเหตุว่าทำไมถึงต้องทำแบบ flat แบบนี้ เพราะว่าจะได้เรื่องของ panel ที่ใช้เป็นแบบ IPS นะครับ ถ้าเป็นจอในรูปแบบโค้งนะครับ เขาก็ต้องมาใช้เป็นตัว วี เอ กันซะเสียส่วนใหญ่ เพราะว่ามันดัดง่ายกว่านะครับ จอ IPS เนี่ยความโค้งมันอาจจะทำลำบากนิดนึงนะครับ มันก็จะมีข้อดีและข้อสังเกตตรงนี้แหละ อันนี้ต้องทราบกันไว้เนาะในฝั่งของดีไซน์นะครับ ตัวขอบจอนะฮะ ถ้าสังเกตดูกับภาพตรงนี้ จะเห็นว่าขอบจอด้านบน ขอบจอด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ย จะเป็นขอบที่ค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็จะไม่มีกรอบที่หนาขึ้นมาให้กวนใจเลยนะครับ หน้าจอเป็นแบบด้านนะครับ มีฟิล์มด้านเคลือบมาไว้นะครับ ด้านล่างครับจะเป็นที่อยู่ของตัว controller ต่างๆนะครับ ตัว พี ซี บี ต่างๆ ด้านนี้ก็จะเป็นแถบที่หนาขึ้นมาหน่อยนะครับโลโก้ครับ ตรงนี้ระบุเอาไว้ว่าเป็น GIGABYTE อย่างชัดเจนนะ ตัวนี้ไม่ใช่จอ Aorus แต่เป็นจอ GIGABYTE นั่นเองนะครับ ในฝั่งของด้านล่างก็จะเจอกับตัวฐานขาตั้งนะครับ เป็นในรูปแบบ standard ของทาง Gigabyte แต่ก็จะมีการเลื่อนเนี่ยครับระดับสวยงามมากขึ้น ตัวจอครับบิดได้นะครับ ในแต่ละด้านก็คือด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาได้นะครับ ประมาณสัก สามสิบ องศานะ บิดซ้ายบิดขวานะครับ ปรับลง แบบนี้ได้นะครับ เรียกว่าเลียดพื้นได้เลย แล้วก็ปรับขึ้นได้ด้วยนะครับ ด้านหลังของตัวจอก็จะรองรับมาตรฐานนะครับ VESA หนึ่งร้อยสำหรับยึดตัวจอ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง คือตัวจอตัวนี้มีฟีเจอร์ เค วี เอ็ม ครับ Keyboard Video Mouse เป็นฟีเจอร์ที่คุณสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับสองอุปกรณ์ผ่านหน้าจอตัวเดียว แล้วใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์ชุดเดียว control ได้เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ ต่อได้ผ่านตัว Type C นะครับ แล้วก็จะต่อได้ในส่วนของตัวพอร์ตเชื่อมต่ออื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเมาส์นะกับตัวคีย์บอร์ดคุณต้องต่อเข้ากับหน้าจอตัวนี้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ นี่ฮะโหหนักนิดนึงนะ เราอาจจะต้องทุลักทุเลในการ หมุนตัวจอมานิดนึงนะครับ ตัวจอเองก็จะมีดีไซน์นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวฐานด้านหลังของตัวจอนะครับ ไม่ได้มีตัวแขวนหูฟังอะไรมาแต่ประการใดนะครับ มีร่องตรงนี้นะครับ เอาไว้ร้อยสายได้อย่างนี้ตัวนี้นะครับ เก็บสายให้มันมีความสะดวกมากขึ้นนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นสลักดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวจอก็จะติดตั้งได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ดึงออกมาโดยที่ไม่ต้องใช้น็อตขันเลยนะครับ ช่องด้านบนตรงนี้จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Gigabyte ตรงนี้อยู่นะครับ แกะออกมาได้เลยแวบแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ Gigabyte นะครับ พร้อมด้านนี้จะเป็นพลาสติกที่เป็นแบบเงานะครับ สวยมาก ดูฮะ เล่นกับแสงเล่นกับไฟ แม่เท่จริงๆนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับ บริเวณด้านล่างตรงนี้ก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตัว HDMI นะครับสองพอร์ต Display port หนึ่งพอร์ตด้วยกันนะครับ มีในฝั่งของ Type C ด้วย แล้วก็มี USB ด้วยสำหรับต่อ เค วี เอ็ม นั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัว controller สำหรับตัวซอฟต์แวร์ On Screen Display นะครับ ไว้ควบคุมจอนั่นเองนะฮะ ตั้งค่าต่างๆได้ง่ายๆเลยผ่านจอยสติ๊กที่เป็นแบบ ห้า way นะครับ ด้านบนจะเป็นสวิตช์ เค วี เอ็ม สำหรับเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับในฟังก์ชัน เค วี เอ็ม นั่นเอง แล้วก็จะมีด้านนี้ยิงเลเซอร์เอาไว้นะครับ เอ็ม สามสี่ ดับเบิลยู คิว อ่าเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ สเปคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสเปคของหน้าจอเองที่โอ้โหดีมากๆนะ ความละเอียดนะครับ รองรับฟีเจอร์ต่างๆ ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น FreeSync Premium นะครับ รวมถึงฟีเจอร์ เค วี เอ็ม พอร์ตเชื่อมต่อเยอะ ราคาไม่สูงด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูในการใช้งานจริงกันนะครับ ว่าภาพและเสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างไรจะถูกใจเพื่อนๆ หรือไม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ เรามาอยู่กันในตัว on screen display นะครับ ผ่านตัว joystick นะครับแบบ ห้า way นะครับ ก็จะเห็นว่าเข้าด้านบนจะเป็นในส่วนของตัว setting นะครับ ไปทางซ้ายนะครับจะเป็น volume หรือลำโพงนั่นเองนะครับ ไปทางขวานะครับจะเป็นตัว input นะครับที่เลือกได้ทั้งหมด สี่ input ด้วยกัน และด้านล่างสุดนะครับจะเป็น Picture Mode ที่เราสามารถ Custom ได้เองเลยนะครับ ในฝั่งของ Setting นะครับเนี่ยฮะก็จะเป็น Setting ย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Setting เค วี เอ็ม Game Exit Power Off นะครับ เรามาดูที่ Setting กันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับในหัวข้อ Gaming ก็จะมี Aim Stabilizer Black Equalizer Super Resolution Display Mode นะครับ Overdrive นะครับ แล้วก็ FreeSync นะฮะ แถบด้านบนนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆ ที่ตอนนี้กำลังเปิดใช้งานอยู่นั่นเองนะครับเขาก็จะขึ้นสถานะ status ต่างๆ ไว้ ไล่ลงมาก็จะเป็น Picture นะครับที่จะเป็นโหมดที่เราสามารถ Custom ได้นะครับ แบบนี้เลย Custom หนึ่ง Custom สาม หรือจะเป็น Standard เอฟ พี เอส อาร์ ที เอส อาร์ พี จี ตามแต่เราชอบเราถนัดได้เลยนะครับ ก็จะปรับในส่วนของความสว่าง Contrast นะครับ มี Color นะครับ มี Color Vibrance Sharpness Gamma Color Temp นะครับ Low Blue Light ดี ซี อาร์ แล้วก็ตัว Reset นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโหมด Picture by Picture Picture in Picture นะครับ System ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นตัว Volume ของลำโพงนะครับ โอ เอส ดี Quick Switch Other Setting นะครับ แล้วก็จะเป็นภาษานะครับที่เราสามารถปรับได้ มี Save Setting ก็คือตัวการตั้งค่านั่นเองเป็นสาม Profile แล้วก็ Reset ได้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของตัว On Screen Display เดี๋ยวเรามาดูการเล่นเกมกันต่อเลยครับ มาฮะ มาเล่น พับ จี กันฮะ เดี๋ยวจะลองเสียงลำโพงด้วยนะครับ จากตัวจอไปฮะ
Brimstone?
Aqua agents identified. Move to suppress.
They look friendly. I need to get to that terminal.
Go! We've got this.
One system-wide hack coming up. Now, where are you hiding? Let's see. Fortified grid, plasma sensors. Careful! This system doesn't play nice. See? Definitely not nice.
อ่าต้องบอกว่าเป็นจอที่ครบเครื่องดีจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดใครที่ต้องการจอใหญ่ๆ เต็มตาเบิ่มๆนะครับ ตัวนี้จัดไปจบแน่นอน แต่คุณต้องอย่าลืมนะฮะว่าคุณซื้อจอใหญ่ขนาดนี้ หน้าโต๊ะของคุณต้องใหญ่ด้วยนะครับ ถึงจะวางคีย์บอร์ดวางเมาส์วางอุปกรณ์ต่างๆ ได้เพียงพอนะครับ แนะนำว่าให้โต๊ะมีความลึกสักนิดหนึ่งนะครับ สักช่วง เจ็ดสิบ เซนขึ้นไปนะครับกำลังสวยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่โดดเด่นมาก ๆ เลยคือฟีเจอร์ฟังก์ชัน เค วี เอ็ม นะครับ สามารถต่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเอา iPad มาต่อนะครับ ผ่านตัว Type C แล้วก็ควบคุมได้ผ่านเมาส์และคีย์บอร์ดชุดเดียวกันนะครับ กับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้เป็นประจำนั่นเอง รวมถึงในเรื่องของความสามารถนะครับ ความเก่งของเขาในเรื่องของขอบเขตสีในการทำงานต่างๆ รวมถึงการเล่นเกมและลำโพงในตัวจอตัวนี้ ก็ต้องบอกว่าครบถ้วนครบครันจริงๆ เป็นจอที่เรียกว่าครบองค์ประกอบในราคาที่ต้องบอกว่าจับต้องง่ายนะครับ เพราะราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ ราคาดีจริงๆ ประกัน สาม ปีด้วยนะฮะ ถามว่าตัวนี้มีข้อเสียหรือข้อสังเกตอะไรบ้างไหม เท่าที่ผมดูด้วยตานะครับ จุดหนึ่งที่เห็นชัดๆเลย คือโอเคทุกอย่างมันลงตัวหมด แต่ด้วยความที่เป็นจอในลักษณะแบบแฟลตนะครับ แล้วขนาดใหญ่แบบนี้ บางทีเราต้องใช้ระยะเวลาในการ กว้านสายตาหรือกรอกตาเยอะขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นจอ สามสิบสี่ นิ้วแล้วเป็นโค้งนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเขาโค้งรับกับตาเนาะ ดังนั้นระยะในการกวาดสายตาจะน้อยกว่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็เชื่อว่าจอตัวนี้ถ้ามองเรื่องความคุ้มก็เป็นจอที่คุ้มค่ามาก มันก็จะได้อะไรที่มันเยอะแยะมากมาย ฟังก์ชันและฟีเจอร์เด็ดๆทั้งนั้นในราคาที่ไม่สูง แต่ถ้าเป็นจอโค้งราคาก็อาจจะสูงกว่านี้เป็นเงาตามตัวนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณทาง GIGABYTE กันด้วยนะ ที่เอื้อเฟื้อตัวจอตัวนี้มาให้ได้รีวิวกันนะครับ ได้ลองจับดูก็ถือว่าชอบนะ เป็นจอตัวหนึ่งที่ดีเลยสำหรับคนที่งบค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับ แล้วอยากได้จอใหญ่ๆ ในรูปแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า จัดไปตัวนี้ แจ๋วแน่นอน แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้ ไปลองตัวจริงดูกันก่อนที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ มีวางจำหน่ายเลยนะฮะ เอาเป็นว่าฝากจอตัวนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับ เอ็ม สามสี่ ดับเบิลยู คิว จอตัวนี้ราคาน่ารัก สเปคจัดจ้าน ใหญ่เบิ่มเบิ่มเต็มตาเต็มอารมณ์แน่นอน ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ